ฮีโร่ตัวจริง แฟนบอลแห่ชมเคียร์ช่วยชีวิตอีริคเซ่น แม้อยู่สโมสรคู่ปรับกัน แต่นายคือเพื่อน แฟนบอลทั่วโลกแห่ชื่นชมซิมงเคียร์กัปตันทีมชาติเดนมาร์กที่มีส่วนช่วยยื้อชีวิตคริสเตียน อีริคเซ่นเพื่อนร่วมทีม ซิมงเคียร์เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเดนมาร์กกำลังได้รับการยกย่องจากแฟนบอลทั่วโลก หลังจากที่เป็นคนแรกๆที่เข้าไปช่วยยื้อชีวิตคริสเตียน อีริคเซ่นเพื่อนร่วมทีมที่เกิดหมดสติและล้มฟุบคาสนาม ระหว่างเกมยูโร 2020 นัดที่ทัพโคนมดวลกับฟินแลนด์เมื่อคืนวันเสาร์ เหตุการณ์สุดช็อกดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงท้ายครึ่งแรก และเคียร์คือคนแรกๆที่เข้าไปช่วยปฐมพยาบาลอีริคเซ่นที่หมดสติและเริ่มมีอาการชักเกร็ง โดยปราการหลังจอมแกร่งจากเอซีมิลานได้พยายามช่วยเพื่อนร่วมทีมที่อยู่กับอินเตอร์มิลานไม่ให้ลิ้นจุกปาก ซึ่งถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ก่อนที่จะให้ทีมแพทย์เข้ามาดูอาการของอีริคเซ่นต่อ นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยภาพสุดประทับใจของเคียร์รวมถึงแคสเปอร์ชไมเคิลผู้รักษาประตูคนเก่งที่เข้าไปกอดและให้กำลังใจซาบิน่าภรรยาสุดที่รักของอีริคเซ่นซึ่งกำลังได้รับคำชื่นชมอย่างมากในโลกออนไลน์